สรุปข้อมูล iPhone 12 ล่าสุดนะครับ แล้ววันนี้ตี๋โอไม่ได้มาสรุปคนเดียวนะครับผมมาอยู่กับช่อง
SUPERTOMMO ครับ
Super Tomo นะครับผมวันนี้มีข้อมูลอะไรอัปเดตล่าสุดบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันครับ ก็วันนี้นะครับตี๋โออยู่กับช่อง Super Tomo นะครับผมแล้วก็จะมาสรุปรวมไปถึงวิเคราะห์ให้ฟังว่าฟีเจอร์ไหนจะมาและฟีเจอร์ไหนที่อาจจะไม่ได้มานะครับผมใครที่รอ iPhone 12 อยู่ต้องฟังเลยนะครับ ก่อนที่ไปฟังกันอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดช่อง Super Tomo ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้อาจจะขอเรียกไม่ได้เรียกตีพงหรอกนะครับ เรียกจานพงอ่าถ้างั้นไม่ช้านะครับ เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับเอาดีไซน์ก่อนแล้วกันดีไซน์เนี่ยรอบนี้คาดว่าน่าจะสี่หน้าจอนะครับผม
อ่ะหน้าจอสี่ไซส์
อ่าสี่ไซส์อันนี้คิดว่าไง
มีสี่โมเดลอ่ะ พูดงี้ดีกว่า
อ่า
iPhone 12 ผมคิดว่าน่าจะมีสี่โมเดลเพราะว่าผมลองเข้าไปสำรวจใน
ครับ
AliExpress
อ่า
ก็จะเห็นว่ามีผู้ผลิตเคสหลาย ๆ เจ้าเลยเขาเริ่มวางขายเคส
ครับ
iPhone 12 แล้วครับ
อา
มันก็จะมีให้เลือก สี่ ขนาด
อืม
สิบสอง สิบสอง Max สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max
อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม
บางร้านเขาสั่งมาขายแล้ว
สั่งมาเรียบร้อยเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ามี มีรุ่นน้องผมมันไปเดิน ผมไม่แน่ใจเสือป่าหรือมาบุญครอง
อืม ครับ
ก็คือเขาก็เห็นเลยครับว่ามีเคส iPhone 12 วางขายเรียบร้อยแล้ว
อา
อ่า เป็นตามที่เคสวางขายจริงๆ ซึ่ง ซึ่งมันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าปกติโรงงานพวกนี้เขา เขาคงไม่ซีซัว
อืม
ไม่ซีซัวที่จะแบบเอาอะไรมาผลิตก็ไม่รู้ไงครับ
คือถ้าซี้ซั้วเนี่ยมันเท่ากับอ่าสิ่งที่เขาต้องเสียต้นทุนไปจำนวนมหาศาลเลยนะเขาผลิตทีไม่ใช่ผลิตชิ้นเดียวเขาผลิตเป็นหมื่นๆชิ้น
ใช่ แล้วนอกจากฝั่งเขาเสียใช่ไหมต้นทางข้อมูลที่ให้เขามา
เออ
ก็จะเสียเสียไปด้วยใช่ไหม
ก็เสียด้วยอาใช่ใช่ครับผมล่าสุดที่มันเคยพลิกอะมันมีแค่เท่าที่ตามประสบการณ์ของตี๋โอนะที่มันพลิกนะก็คือของฝั่ง iPad Pro ปี สองพันสิบแปด คือ
ที่ปากกาใช่ไหม
อ่าใช่ตอนนั้นเรื่องปากกาไม่มีใครรู้ว่า Apple จะทำการชาร์จ Apple Pencil ด้วย
แบบแปะๆแล้ว
แบบอ่า magnet อ่าคนก็จะพยายามแบบว่าเอ่อให้มันมีที่เสียบปากกาไว้แล้วมันกลายเป็นอยู่คนละด้านเซียนทั้งหลายหักเลยนะครับผม
<laughs>
ไอคนที่ส่งข้อมูลให้ก็มีปัญหารอบนี้ก็เหมือนกันคิดว่าไม่คงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วในฝั่งของ iPhone ดีไซน์ค่อนข้างเป๊ะมากหลังๆคนที่ปล่อยข่าวนะครับผมเนาะ
ถ้าจะมีปรับก็มันก็อย่าง iPhone เท็น
เล็กๆ น้อย
เอส กับ iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ย มันจะต่างกันความหนานิดนึง
ๆเออ
อ่า เพราะฉะนั้นมันก็แบบแค่เรื่องเล็กน้อย แต่ว่ามันก็ยังคงดีไซน์แบบเดิมอยู่
อืม อ่าและรอบนี้เหลี่ยมไหมจานว่า
ผมว่าเหลี่ยมอ่ะ
ผมว่าเหลี่ยมใช่ไหมต้องเปลี่ยนนะเพราะจริงๆดีไซน์
ผมว่าเหลี่ยม
curve แบบเนี้ยโค้งๆแบบเนี้ยใช้มาตั้งแต่ iPhone หกแล้ว
หก ใช่ครับ กี่ปี หก หก เอส เจ็ด แปด
อ่า
สิบหก ปี
หกปีนะแต่ถามว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นดีไซน์ที่ใช้แล้วมันลงมือลงตัวที่ลงตัวมากๆใช่เหมือน
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า ถ้า ถ้าเกิด Apple เขาทำอะไรแล้วมันลงตัวแล้ว เขาก็จะใช้ไปเรื่อยๆ อย่างดีไซน์
ใช่
MacBook MacBook Air iMac iMac นี่ใช้ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบสองยันปี
เออ
สองพัน พันยี่สิบ
อืม
ก็ยังดีไซน์เดิม
อืม คือบางทีเนี่ยก็ต้องถามกลับไปว่าเราเนี่ยอยากให้มันมีดีไซน์ใหม่เพิ่มความสดชื่นให้เรา แต่จริงๆแล้ว
ใช่ มันได้ของใหม่
มันอาจจะลงตัวที่สุดแล้วเงี้ย
คือบางทีมันอาจจะขยับนิดนึงลงตัวมากกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าเกิดพูดถึงสเกลใหญ่มากๆ
อ่า
แล้วมันกระทบกับรายการผลิต
เปลี่ยนดีไซน์ไปเลย อ่า
แล้วก็กระทบกับคนใช้งานเป็นจำนวนมากบางทีมันอาจจะไม่
อืม
work เท่าไหร่
อ่า ครับผม เพราะฉะนั้นตามคาดการณ์นะครับ ก็คิดว่านะครับผมจะมาแบบเหลี่ยมแหละ
น่ะใช่ผมเห็นด้วยครับ
รอบนี้น่าจะเหลี่ยม เพราะว่า render มาแบบแน่นมาก
อ่าคิดเห็นเหมือนกัน
แล้วก็เคสก็มาแล้ว อย่างที่อาจารย์ว่า
เคสก็มาแล้วเคสก็มาแล้ว
อ่านะครับผม นั่นค่อนข้างชัวร์ สี่ตัวเนี่ย สี่รุ่นก็น่าจะมา สี่รุ่น
น่าจะมาสีหน้าจอครับ
อืม อ่ะ ถ้าไซส์เล็กสุดเนี่ย บางคนเรียกว่ามินิ บางคนเรียกว่า สิบสอง เฉยๆ นะครับ หน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ
พูดเหมือนรู้เลยว่าผมจะหยิบเครื่องนี้มาพอดี
อ่า นะครับผม
ก็คือ iPhone แปด หรือ iPhone เอส อี ณปัจจุบัน
จะน่าจะหน้าตาก็น่าจะประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าจะเป็นจอเต็ม
ที่อาจารย์คิดว่าเขาทำไซส์นี้มาเพราะ
ก็ยังมีคนที่จะชื่นชอบ iPhone ไซส์เล็กอยู่ดี
ถ้า iPhone เอส อี ขายได้ เหตุไฉน iPhone ที่แบบเนี้ย และหน้าจอเต็มๆมันจะขายไม่ได้
ใช่ ยังไงก็ขายได้
ถูกต้องไหม อืม ยังไงก็น่าจะขายได้
แล้วก็มันมีอีกตลาดหนึ่งครับ ที่ที่คนใช้ทั่วไปแทบไม่ค่อยนึกถึงคือตามร้านอาหาร บางร้านเขาใช้เป็น iPhone เนี่ยให้พนักงานไปจดไปจดออเดอร์ไปรับออเดอร์
อ่า อืม
ซึ่งถ้าเกิดใช้เครื่องใหญ่เนี่ย ผมว่าพนักงานไม่ happy
อ่า บางคนก็
มันใหญ่แล้วมัน
มันใหญ่มันจะ
มันถือบางทีเขาต้องถืออย่างอื่นด้วยครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่ง อีกอันนึงก็จะเป็นหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม บางคนเรียก iPhone สิบสอง Max บางคนเรียก iPhone สิบสอง เฉยๆนะครับผม ตอนนี้มันมีข่าวกระแสล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดที่ออกมาคือไอ้ไซส์เล็กอ่ะ ไอ้ขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วเนี่ยเรียกมันมินิ แล้วก็ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยเป็นเรียกเป็น iPhone สิบสอง ธรรมดานะครับผม กับอีกอันนึงก็จะเป็นทั้ง Pro เป็น สิบสอง Pro เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการอัปเกรดในฝั่งของตัว Pro แบบหน้าจอไซส์เล็กเหมือนกันนะ ก่อนหน้านั้นมัน ห้าจุดเก้า มันขยับหน้าจอมาเออ
ห้าจุดแปด
ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด ก็เริ่มมาเป็น หกจุดหนึ่ง ได้กลายมาเป็นหกจุดหนึ่ง
อืม
เนาะ ก็ไซส์นี้ก็มาตรฐานแหละ มันจะมีสองรุ่นเนาะ แล้วก็ไปในฝั่งของ สิบสอง Pro Max น่าจะชัวร์แล้วแหละคำนี้
Pro Max ก็ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยใช่ไหม
อืม น่าจะจอใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ก็จาก หกจุดห้า กลาย กลายเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม
แต่จริงๆที่ผมน้อยใจคือ iPhone สิบเอ็ด
คือ
Pro อ่ะ มันเอียงหน้าจอแล้วหน้าจอมันไม่มันไม่พลิกตาม
อ่า
มันไม่เหมือน สิบเอ็ด สิบเอ็ดเอียงแล้วหน้าจอมันพลิกตาม
อ่า คุณก็อัปเกรดเป็น Max ไงฮะอาจารย์
ผมไม่ชอบเครื่องใหญ่
<laughs> เรื่องสีล่ะ
เรื่อง
อะไรเงี้ย เรื่องสีไหนๆก็ดีไซน์ละ
เรื่องสี เห็นเขาเห็นข่าวมาแน่นมากว่าปีนี้จะมีสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าเกิดเรา
ไม่น่ารอดนะครับผม
ซึ่งถ้าดูจาก Apple Watch เนี่ย
เนี่ย ไม่น่ารอด
ยังไงมันก็ต้องมาใช่ไหม
เพราะปกติแล้วเนี่ย Apple ส่วนใหญ่เขาคุมโทนนะ
ใช่
เออ
แล้ว Apple Watch มาแต่ตัว
อืม
Apple Watch หก เอส อี ไม่มีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นสีน้ำเงิน
อืม
iPhone ถ้ามาก็ต้องมา สิบสอง Pro อย่างเดียว ตัว สิบสอง ธรรมดาไม่มา
อ๋อ
สิบสองธรรมดาก็มาเป็นสีสีสวยๆ เหมือนตอน
อืม
สิบเอ็ด เป็นแบบว่า
อืม
เน้นแฟชั่น เน้นให้วัยรุ่นใช้
อ่า นะ
คือคือ Apple เขาเขาแบ่งสีเหมือนตลาด Pro กับไม่ Pro ด้วยครับ
ครับ
คำว่า Pro เนี่ยคือเน้นคนทำงาน เน้นภาพลักษณ์
อืม ครับ
คือสีมันอาจจะดูมันอาจจะดูแล้วแบบน่าเบื่อ
อื อืม
แต่สีมันไม่เคยเชยครับ
อ่า
สีขาวสีดำสีเงินมันน่าเบื่อมากแต่เราใช้ไปสามปีเราก็ยังไม่รู้สึกว่าสีมันเก่า
อืม
แต่สมมุติเราซื้อ iPhone สีเขียวมา
อืม
อีกสามปีโทนมันอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเป็นสีเหลืองอีกสามปีสีเขียวมันก็จะเก่า
อืม
อ่ะ
นะครับผม ก็ของผมจะโซนทอง
อ๋อผมจะเน้นดำ
ยังไงยังไงก็ได้ ขอให้มันทอง <laughs> ขอให้ทองมานะครับผม
โอ้ อ๋อ
เออ นะครับผม ก็คิดว่ามี Midnight มันไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะ Midnight Green เอ่อ Midnight Blue หรือว่า Navy Blue หรือว่าจะ Sky Blue
คนไทยเรียกน้ำเงินครับ
<laughs> ก็ได้หมดเลย แต่คาดว่าจะมีสีพิเศษเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแน่นอนนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆ เมื่อกี้ก็คุยเรื่องหน้าจอเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องหน้าจอดีกว่า หน้าจอเนี่ยในความคิดว่าปีนี้จะมี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาใน iPhone ไหมครับ
คือตามความคิดผมเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดตัว Pro มี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มา
อืม
ตัว สิบสอง จะได้อัปเกรดเป็น แอล อี ดี ด้วย
โอ แอล อี ดี ป่ะ
เป็น โอ แอล อี ดี ครับ เป็น โอ แอล อีดีแต่ว่าถ้าเกิด
อ่าโอ
เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่มา ผมว่า สิบสอง เนี่ย ก็ยังใช้เป็นจอ แอล ซี ดี เหมือนเดิม
อ่าอันนี้เป็นประเด็น
ให้มันมีความขี่กันหน่อยให้มันมีความขี่กันหน่อย
อ่า
อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วก็ได้รุ่น Pro อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับผมก็ตามข่าวลือนะ
อ่าครับ
เขาบอกว่าหน้าจอเนี่ย โอ แอล อี ดี ทุกรุ่น โอ แอล อี ดี ทุกรุ่นเสร็จปุ๊บ
อืม รุ่น Pro จะได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มา สำหรับข่าวลือที่ผ่านๆมา
เออ ไม่เก้าสิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบ อารมณ์ประมาณนี้ครับ
ใช่เก้าสิบหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
แต่ก็ข่าวล่าสุดจอห์นฟอสเตอร์ ซึ่งเป็นนักปล่อยข่าวลือในฝั่ง
ที่หลังๆแม่นมาก
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยจะไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในฝั่งของ Apple
ก็ถ้าไม่มีผมคิดว่า Apple เขายังมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่อยู่ หมายความว่าปัญหาเรื่องการใช้พลังงานก็
อืม จริงๆตรงตรงเนี้ยหลายๆเจ้าก็เป็นแหละ ในฝั่งของ
Android ก็เป็นครับ
Android ก็เป็น แต่เขาก็พยายาม manage ด้วยอย่างวิธีจานที่จานพูด
ใช่ฝั่งฝั่ง Android ถ้าเกิดใครใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ จะรู้ว่ามันเปลืองแบตมาก
อืม อืม
เขาก็จะแก้ปัญหาโดยการปรับ resolution ลงมาเหลือแค่ Full เอช ดี พวก สองเค
อืม
สี่ เค มันจะเปลืองแบต เขาก็ปรับลงมาเหลือ Full เอช ดี
อืม
แต่ Apple นะครับ มันปรับ resolution ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝั่ง Apple ก็ทำได้อย่างเดียวครับ คือเปิดกับปิด
แต่จริงๆแล้วจริงๆ Apple เนี่ยอยู่กับการปรับหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มานาน ค่อนข้างนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ
สามปี
โปร
Pro สิบสิบจุดห้า
โปรโมชั่น
นิ้ว โปรโมชั่น
อืมอ่าเป็นฟีเจอร์โปรโมชั่น
ตอนสิบจุดห้านิ้ว
ซึ่งจริงๆเนี่ย Apple น่าจะมีความชำนาญในการที่จะเอามาใส่เป็นคนแรกๆเลยนะ ในความรู้สึกผม แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้จะมาหรือหรือไม่มาตามข่าวลือที่ล่าสุดต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ตี๋โออยากให้มีไหมครับ
อยากมากครับผม
ผมก็อยาก
ถ้าไม่มีเนี่ย Android ทุกเจ้ามีหมดแล้ว ปีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงหน้าจอ refresh rate เนี่ย คนรู้จักกันหมดแล้ว ถามปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้น คนรู้จัก keyword คำว่า refresh rate เนี่ยรู้จักไหม คนยังทีมันไม่รู้อ่าเพราะว่ามันไม่ได้
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
mass ขนาดนี้ จานผมก็อยากให้มา
อยากให้มาแล้วเราจะใช้ไม่ใช้เรื่องของเราแต่ขอให้มีแล้ววันไหนเราอยากใช้เราก็เปิดได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่า
ดีกว่าดีกว่าไม่มีให้เราเลือก
แล้วเจ้าอื่นเขามีไปหมดแล้วไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เจ้าอื่นเขามีกันหมดแล้ว <laughs>
นะครับผม
ทิมคุกบอกว่า
เออ
คุณไปซื้อ iPad Pro สิครับ <laughs> อยากคุยรู้เรื่องก็จ่ายเงินมา
เอ้ย นะครับผม นะ โอเค มาฟังในเรื่องของกล้องกันบ้าง
เรื่องของกล้องผมยังคิดว่ามี
อืม
สาม กล้องเหมือนเดิม
สามกล้องเหมือนเดิม
สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม
สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม
ถ้าถ้าไม่ สิบสอง ก็คงจะอัปเกรดตัวเซนเซอร์เป็น สี่สิบแปด ล้าน แล้วใช้เทคโนโลยี Quad Bayer ในการยุบ สี่สิบแปด ให้เหลือ สิบสอง เท่าเดิม เพื่อจะเก็บรายละเอียดแล้วก็พวกสีสันให้มันได้ได้มากกว่า
อืม
สิบสอง ล้านปกติ
อืมจริงๆเนี่ย
ครับ
เทรนด์ปีนี้เนี่ย มันมีแบบ macro เลนส์ macro อ่า
อ๋อ เลนส์ macro เลนส์ macro
บาง บางรุ่นบางอะไรเนี่ยเริ่มมี macro มาให้
อ่ามี macro มี super macro
แต่ตามความคิดของจานไม่น่ามีเนาะ
Apple ไม่สนใจอยู่แล้วครับ Apple บอกว่าคุณอยากได้
ไม่สนใจ
macro คุณก็ไปซื้อเลนส์มาใส่เองซะ
อ่า นะครับผม ในตำแหน่งล่ะจาน
ผมว่าไม่เปลี่ยนครับ
คิดว่า ผมก็ว่าไม่เปลี่ยน
อย่างที่เราคุยกันก่อนก่อนที่จะมาอัดตรงนี้ว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเนี่ย
อืม
มันก็คงจะกระทบกับ partner เขาหลาย ๆ คน
ใช่
แล้วก็ Apple เขาเขาคิดล่วงหน้ามาแล้วว่าการที่จะทำแบบนี้เวลา switch lens perspective ของตัวกรอบที่เราจะถ่ายเนี่ยมันเปลี่ยนน้อย compose มันเปลี่ยนน้อย
ใช่ มันเปลี่ยนน้อยสุดแล้ว เขาไม่ได้อยากจะมาเอามาแปะตรงนี้ก็เอามาแปะเขา research มาก่อนในความคิดของ
ใช่
ตี๋โอนะ เขาคิดว่า Apple คง research มาแล้วแหละว่าวางตำแหน่งเนี้ย แล้วเวลาเราสวิตช์เลนต่างๆเนี่ย
เลนส์เปลี่ยน
มันทำให้ angle มันไม่เปลี่ยน
พวก Compose เนี่ยมันเปลี่ยนน้อยมาก
เออ
ถ้าเกิดเราไปเทียบกับ
อ่า
Android ก็จะสังเกตว่า Android รุ่นรุ่นที่เรียงกล้องแนวนอนเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะมาก
รู้เลย เรียอ่าใช่
คือแบบมันขยับมันขยับซ้ายกับขวาชัดเจนเลย
มันมุมมองคนละมุมเลยนะ ใช่ครับผม
ครับ ก็คงคิดว่า Apple เขาก็ไม่เปลี่ยน แม้ว่าถ้าเกิดเขาใส่ LiDAR มาอ่ะก็คงจะแปะข้างๆอ่ะ
LiDAR Scanner อ่า ก็คงจะไม่แปะข้างล่างก็แปะข้างบน
มันมีมันมี
อาจจะมียังมีพื้นที่อยู่ตรงนี้ย้ายไมโครโฟนมา
ย้ายอาจจะย้ายไมโครโฟนเอา
แล้วก็มาเป็นตรงนี้ได้นะครับผม
ใช่ เพราะจริงๆไมโครโฟนเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องแปะตรงนี้ด้วยซ้ำ
อืม
คือมันเอาไป
แปะตรงไหนก็ได้ไมโครโฟนอ่ะ
ไมโครโฟนมันย้ายง่ายไมโครโฟนย้ายง่าย
ใช่ใช่ มันไม่เหมือนกับกล้องที่แบบว่ามันจะต้องชิ้นเลนมันแบบมันมีความสัมพันธ์กันนะครับผม คิดว่าตำแหน่งสามเหลี่ยมเหมือนเดิม เพราะว่าภาพ render จริงๆมันมีทั้งมีเป็นมีทั้งสามแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่นะครับผม
มีทั้งสาม สามเหลี่ยมกับเป็นสี่เหลี่ยม
ในความคิดของตี๋โอกับจานพงษ์คิดว่าเหมือนเดิมและย้ายเอาแล้วในความคิดของจานพงษ์ในเรื่องของ LiDAR ล่ะ LiDAR นี่มันจะมาช่วยแบบทำให้เราถ่ายรูปอะไรไงได้บ้างครับ
ผมว่า Apple ไม่ได้สนใจในเรื่องหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
เพราะว่ามันก็ซอฟต์แวร์ธรรมดามันก็ทำได้แล้ว มันไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์เข้ามาช่วย
อืม ครับ
แต่ว่า Benefit น่าจะช่วยเรื่องแบบอะอย่างตอนถ่ายกลางคืน
อืม
แล้วโฟกัสเข้าวัตถุที่ไม่มีแสงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้เซ็นเซอร์มันก็จะโฟกัสง่าย
อ่า อืม
เพราะเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะจับได้ว่าตรงไหนมันมีวัตถุบ้าง
ชัดกว่า อ่า ครับผม
แล้วก็แต่ผมว่าที่สำคัญสุดคือเขาปูทางเพื่อที่จะใช้งานในฝั่ง เอ อาร์ เพราะ Apple เขาผลักดัน
อือฮึ
เอ อาร์ มาหลายปีละ
อืม
เขาก็ต้องการที่จะ collect data ให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับพอมีตัวเนี้ยทำอะไรได้ มันก็ฝั่ง dev เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเขาจะพัฒนาต่อยอดยังไง เพราะว่ามันมี
อืม
device มีฮาร์ดแวร์มาให้ใช้แล้ว
ใช่ครับ ในความคิดของตี๋โอก็คือ คิดว่า LiDAR เนี่ย LiDAR Scanner เนี่ยน่าจะมาช่วยในฝั่งของการถ่ายภาพเวลากลางคืนได้ดีขึ้น ซึ่งตามข่าวลือก็มีการพูดถึงตัวนี้เหมือนกัน ว่าสามารถถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นนะครับผม อันนี้เหมือนจานรอเลนส์ ultra wide ในที่มืดนะครับผม
ใช่ใช่ใช่รอรอเลนส์ ultra wide แบบ Night Mode Ultra Wide
นี่นะครับอาจจะ มาช่วยนะเออ Night Mode Ultra Wide นะครับผม
ก็ไม่แน่มันมันก็อาจจะช่วย แต่ว่าผมว่าจริงๆมันมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ LiDAR
เออ
แต่ที่จำเป็นก็คือมันต้องใช้ Data ก้อนใหญ่ๆเพื่อมาสร้าง
อืม
เอ ไอ ก่อน สิบเอ็ด Pro เนี่ยกับ สิบเอ็ด มันมี Ultra Wide มา มีมาปีหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า Apple เขาน่าจะไปหาข้อมูลเพื่อที่จะเขียน
อืม
เอ ไอในการทำ
ครับ
Night Mode ของของกล้อง Ultra Wide ได้ไม่ยากเท่าไหร่
ผมเชื่อว่าน่าจะมีหน้าชัดหลังเบลอในโหมด Night Mode ได้อะไรประมาณนี้เหมือนมันจะถ่ายได้ เพราะว่าหน้าชัดหลังเบลออะ
อ๋อ ทำ bokeh ทำ bokeh
ทำ bokeh ใน Night Mode ตอนนี้มันยังทำได้ยาก แต่ว่า LiDAR จะ LiDAR เนี่ยจะน่าจะมาช่วยในฝั่งของตรงนี้ด้วยเหมือนวัดหน้าชัดหลังเบลอในที่มืดได้ดีขึ้นวัดระยะ
ทิมคุกบอกว่าตอนนี้ก็ทำได้ไปจ่ายเงินซื้อแอปเอา <laughs>
ครับผม ใช่ครับผม <laughs> ทำได้เหมือนกันนะครับ ต้องซื้อแอปนอกเอาง่ายๆครับผม <laughs> ส่วนในเรื่องของ LiDAR เนี่ยก็คิดเหมือนจานเลยว่า เป็นการปูทางอุปกรณ์มาเพื่อที่จะส่งต่อไปฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็ให้คนเนี่ยสามารถสร้างคอนเทนต์หรือสร้างแพลตฟอร์มอะไรที่มันเกี่ยวกับ เอ อาร์ ได้มากขึ้น ได้ง่ายขึ้น ได้สะดวกขึ้น แล้วก็ปูไปสู่ Apple Glass ได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะถึงวันนั้น Apple Glass เนี่ย ถ้าดึง Data ดึงข้อมูลจากคนที่แบบว่าเกี่ยวกับ เอ อาร์ เยอะๆมาเนี่ย แล้วเอามาวางไว้ในแว่นอย่างเดียวเนี่ย เออ ผมว่า Apple ทำอะไรง่ายขึ้นเยอะเลย
เราเราลองคิดภาพว่า
อืม
ต่อไปในอนาคตสมมุติเราจะไปซื้อของ
ครับ ครับ
เราใส่แว่น
อืม
แล้วแว่นเห็นของปุ๊บมันก็โผล่ราคาขึ้นมาให้เราเลย
อ่า
อันนี้ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันก็ไม่ละเมิด privacy ของคนใช้ด้วยสมมุติว่าถ้าเราเดินเจอคนแล้วมันบอกว่าคนนี้คือใครเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นผมผมไม่ happy ใช่ไหมสมมุติว่าผมเดินไม่ไม่รู้จักกับตี๋โอ
อ่า อ่า
เดินมาปุ๊บแว่นผมบอกคนนี้คือตี๋โอผมว่าผมไม่ happy ตี๋โอก็ไม่ happy แต่ถ้าสมมุติมันจะบอกสินค้าว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาเป็นยังไงสมมติเราซื้อของกินแล้วมันบอกได้ว่าแคลอรี่เท่าไหร่โภชนาการเป็นยังไงผมว่าอันนี้คือประโยชน์
อ่า อืม อา ซึ่งตรงนั้นน่ะ มันจะต้องใช้ เอ อาร์ ไง
ก็ใช่
มันอาจจะทับซ้อนกับโลกของความเป็นจริง ซึ่งเขาอยากจะสวมมาเลย แล้วก็ให้เห็นแบบเป็นเหมือนเป็นภาพสามมิติโผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้
ครับซึ่งถ้าเกิดเอาเอาแบบให้เข้าใจง่ายสุดคือสมมุติเราต้องการที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอันเนี้ยผมว่ามันชัดเจนมากว่า
ครับ ชัดเจนเลย
ปัญหาหลักคือเราจินตนาการไม่ถูกว่าตู้ไซส์เนี้ยพอมาวางในห้องเราแล้วเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดใช้
ใช่ ครับ
เอ อาร์ เนี่ยครับเราจะจินตนาการได้เพราะมันเป็นภาพขึ้นมาให้เราเห็น
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะต้องยก iPhone ยก iPad ขึ้นมา แต่ว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยใส่แว่นตาเข้าไปแล้วมันมันเสมือนว่ามันมีของอยู่ตรงนั้นในแว่นแล้วเราเดินเข้าไปแบบ
อ่า
feel จริงๆอ่ะมันได้ความรู้สึกจริงๆมากกว่านะ
อ่า
ไม่ต้องแบบยกของยกอะไรมาสองกล้องเนาะ
แล้ว เราก็ไม่ต้องไม่ต้องดูในภาพละเราจะได้เห็นห้องของเราเต็มๆว่า
อ่า เออจริงๆเลยอ่ะ
เอ้ยซื้อตู้ใหม่มาเป็นยังไง
เออ คือการที่เรายก iPad หรือยก iPhone มันยังเห็นเป็นกรอบอยู่แค่ใน ใน iPad ในอะไรแต่ถ้ามันสวมเข้ามาปุ๊บแล้วลองหันซ้ายหันขวามันดูเรียวมากเลยนะ
ใช่ใช่
อ่ะ มาดูในส่วนของ performance ในเรื่องของชิปกันบ้างจำจารย์ชิปแน่นอนคงหนีไม่พ้น เพราะว่าเปิดตัวไปแล้ว
เอ สิบห้า
มันคงไม่มี เอ้ย A14 A14 เปิดตัวไปแล้วใน iPad นะครับผมชิงเปิดตัวไปก่อนนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยยังไงก็คิดว่า iPhone 12 เนี่ยก็ A14 แหละ มันคงไม่ เอ สิบสาม หรอก
ไม่ได้หรอกใส่เอ
ใช่
สิบสาม มา
แต่คราวนี้
โดนบ่น
มันมีประเด็นอยู่ที่ว่า A สิบสี่ เนี่ย ถ้าตามสเปคของ iPad Air เขาบอกว่าสเปคชิป A สิบสี่ เนี่ยแรงกว่า เอ สิบสอง ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมว่ามันก็มันก็โอเคนะ
อ่า เพราะฉะนั้น เอ สิบสาม กับ A สิบสี่ อาจจะต่างกันไม่มากหรือเปล่า
คือ
อ่าเพราะว่าตอนนี้มีมีประเด็นอยู่นะ A สิบสี่ กับชิป เอ สิบสอง แซด อ่ะ อันไหนมันแรงกว่าอะไรยังไงกันแน่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
คือถ้า Single Core
อืม
เอ สิบสี่ แรงกว่าแต่
ครับ
Multi Core เนี่ยผมผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจ เพียงแต่ว่า เอ สิบสอง แซด จี พี ยู มันเหมาะกับการทำงานพวกงานหนักๆมากกว่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า เอ สิบสี่ แรงกว่า แล้วมันจะดีกว่าทุกงาน มันก็ยังแบ่งคลาสการใช้งานของ ซี พี ยู อยู่ดี
อ่า ซี พี ยู มองว่าเป็นชิปก็จริงแต่ด้านในมันมีแกนสำหรับอ่าการทำงาน ซี พี ยู การทำงานของกราฟิก การทำงานของ Machine Learning
อ่าใช่
นะครับผม อันนี้มันมีหลายอย่างรวมอยู่ในชิปเดียวกัน เป็นตัวเลขแบบเดียวกันบางทีก็อาจจะสมมติ A สิบสี่ เหมือนกัน แต่ถ้าเอามาใส่ใน iPad Air กับ iPhone 12 เนี่ย ความแรงก็อาจจะแตกต่างกันด้วยเหมือนกัน
แล้วแต่ว่า
นะฮะ
Apple เขาจูนมายังไงเพราะว่าอย่าง
อืมนะครับผม
iPhone เอส อี กับ iPhone สิบเอ็ด
อืม
Pro ผมมีทั้งคู่
อ่า
ผม test ละทั้ง Single Core ทั้ง Multi Core ทำงานเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
แต่มันมี iPhone เจ็ด กับ iPad สักรุ่นหนึ่งอะครับ ที่มันใช้
อืม
ซี พี ยู เอสิบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนกัน อันนั้นนะ clock ซี พี ยู ไม่เท่ากัน
อ่า
มีมีฝรั่ง test ออกมาแล้วก็แบบเห็นเลยว่าตัวเลข
แตกต่างกัน
clock ไม่เท่ากันครับ
ตัวเลขแตกต่างกันนะครับผม ก็ไว้รอออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีหนึ่งว่าคะแนนมันจะไปเท่ากับ iPad Air อะไรยังไงกับรวมไปรวมไปถึงตอนเปิดตัวเขาน่าจะพูดแหละว่ามันแรงกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ยังไงบ้าง
ถ้ามันแรงกว่าเยอะเขาจะพูด
ถ้ามันแรงกว่าเยอะนะ
ใช่เขาจะบอกว่านี่เป็นเป็นซี
สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไร
พี ยู ที่แรงที่สุดเท่าที่เราเคยทำมา
ไอ้มาในส่วนของแรมกันบ้างถ้างั้น
แรมหก
แรม แรมหก สิบเอ็ด Pro แรมเท่าไหร่ครับ
เอ็ด Pro แรม
เหมือนจะสี่
สี่เหมือนจะสี่ครับเหมือนจะสี่
เหมือนจะสี่ แต่อันนี้อาจารย์คิดว่าแรมหก
แรมหกคิดว่าหกครับผมเดาว่า
อืม
อัพ iOS หน้าเนี่ย widget หรือว่าบางอย่างเนี่ยมันจะต้องกินแรมเพิ่ม
อ๋อ
เขาก็ต้องใส่มาเพื่อที่จะเลาะ
มันพรั่งพรูแน่นอน
เพื่อที่จะรองรับการใช้งานใหม่ๆรวมถึงว่าถ้าเกิดมี
อ่าครับผม
LiDAR ขึ้นมา
อืม
เวลาเปิดกล้องถ่ายรูปมันจะใช้แรมเพิ่มครับ
อ่า
สังเกตดูว่า iPhone เอส อี เนี่ย
ครับ
หรือ iPhone ที่มีกล้องเดียว
อืม
แรมมันจะน้อยกว่าพวก iPhone ที่มีสองหรือสามกล้อง เพราะว่าเวลาเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยมันใช้แรมเพิ่มตามจำนวนกล้องครับเขาก็เลยต้องใส่แรมเพิ่มเข้ามาครับ
ครับ ครับผม คือไม่ต้อง สิบสอง ก็ได้ แต่แรมหกเนี่ย ก็น่าจะช่วยการใช้งานในฝั่งของ iPhone อ่า เปิดแอปค้างไว้ หรือว่าเปิดกล้องอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย รวมไปถึง widget อย่างที่อาจารย์ว่านะ ถ้าแรมไม่ถึงเนี่ย และอนาคตมีโปรเจกต์ใหญ่เกี่ยวกับการพัฒนาอัปเกรดใน widget เพิ่มเติมใน iOS สิบห้า
ใช่
อีกอะ เออ แรมจำเป็น
ผมผมมองว่า Widget เนี่ยครับมันเป็นมันเป็นการเปิดประตูสำหรับการ
ประตู
push content ของ developer หรือของแอปเนี่ยขึ้นมาสู่เราง่ายขึ้น เมื่อก่อนเราต้องกดแอปเข้าไปดูก่อน
อ่า ใช่
ปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาพัฒนาแอป มันก็จะ push content ขึ้นมาให้เราได้เลย
อืม
สมมุติว่าต่อไปอาจจะมีแอปข่าวแล้ว Apple เขาปรับ policy ให้เป็นการ push content ขึ้นมา ผมว่า Apple เริ่มทำก่อน อาจจะทำ
ครับ
widget ของ application News หรือ Stock เออ
อืม
Stock รู้สึกจะทำแล้ว
มีแล้ว มีแล้ว
แต่แต่ News เนี่ย ถ้า Apple ทำขึ้นมา หรืออาจจะเป็น Apple Music ก็ได้ครับทำขึ้นมาแล้วก็เด้งมาเลยว่า
อืม
วันนี้เพลง Top Chart สามเพลงอะไรบ้าง
มาแน่นอน
ผมคิดว่า Apple คงนำร่องมาก่อนครับ
มาแน่นอน ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ แล้วในฝั่ง Android ก็มีมานานแล้ว
ใช
ก็จะ
่
push content แต่ว่าเหมือนในฝั่งของ Apple เนี่ย เขาก็รอจนคนอิ่มแล้วอะ คือตอนเนี้ยเข้าแอปเราเข้าอยู่อาจจะเข้าไม่กี่แอปแล้วไง ณ เวลาเนี้ยเขาก็เลยพยายาม เอ้ยทำไงให้คนแบบว่ารู้สึกมีมากลับมา fresh ในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็ไม่ต้องเข้าแอปก็เสพคอนเทนต์ได้เลยอะไรบางอย่าง
Apple เก่งเก่งตรงที่เขาจะรู้จังหวะว่า
อืม อ่ะใช่
คนจะเริ่มหมดความตื่นเต้นกับอะไรของเขาแล้ว เขาก็จะมีของใหม่มา
อ่า
แม้ว่ามันจะเป็นของเก่าของคนอื่นครับ แต่พอ Apple ทำมาเนี่ย
ใช่
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
มัน fresh
มัน fresh
คือสไตล์ Apple อ่ะ อาจจะไม่ได้มาก่อน แต่มาแต่ละทีมันเหมือนถูกช่วงถูกเวลา มีอะไรอีกในฝั่งของ iPhone สิบสอง
สายชาร์จครับผม
สายชาร์จ โอ้โห ผมข้ามไปได้ไงครับ สายชาร์จ เอางี้ดีกว่า หัวชาร์จเอาก่อน หัวชาร์จ Lightning ไหม
ผมว่ายังไงก็ Lightning ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ Lightning
ถึงแม้ว่าใจเนี่ยอยากให้ ยู เอสบี
ยู เอส บี ซี
ซี ขนาดไหนก็ตามนะครับผม Apple เขาก็จะล็อกไว้ ล็อกไว้ให้กับ Lightning ก่อน
มันมีเหตุผล support อีกอย่างหนึ่งครับ
อ่าคือครับ
iPad Pro ผมว่าคนที่ใช้ iPad Pro บางคนน่าจะรู้แล้วว่า iPad Pro เนี่ยถ้าเสียบสาย ยู เอส บี ซี เข้ามาที่ iPhone มันจะชาร์จที่
อืม
iPhone ได้
ครับ
ของ Android นะครับเป็น ยู เอส บี ซี เราจะเลือกได้ว่าจะชาร์จเครื่องไหนไปเครื่องไหน
อ่า
ของ Apple ตัว iPad Pro เลือกไม่ได้ครับ ถ้าเอา iPad Pro เสียบกันเองมันจะ random
อืม อืม
เพราะฉะนั้น Apple ยังไม่เปิดให้เลือกได้ว่าจะชาร์จเข้าหรือชาร์จออก
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องล็อกให้มาชาร์จ iPhone อย่างเดียวครับ เพราะถ้าเกิดเขาทำ iPhone เป็น ยู เอส บี ซี ด้วยเนี่ย
มันก็จะ
เดี๋ยวมันจะวิ่งแบต iPhone เข้า iPad แล้วแป๊บเดียว
ก็
iPhone แบตหมดเลย ผมว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ที่แบบน่าจะพอมีน้ำหนักที่จะบอกว่ายังใช้ Lightning อยู่
อืม แล้วก็ในฝั่งของสายชาร์จ สายถัก น่าจะมา
ถ้าสายถักมาผมว่าเอาอะแดปเตอร์ชาร์จออก
อืม ผมเชื่ออย่างนั้นแหละ ผมล้านเปอร์เซ็นต์เอาเอาอะแดปเตอร์เขานำร่องมาแล้วในฝั่งของ Apple Watch
<laughs>
คือด้วยจากคำพูดต่างๆ นานาว่าเรารักโลก แต่จริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้เขาก็คือลดต้นทุนได้ประมาณหนึ่งแหละ
แต่แต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกแบบที่ Apple เลือกอันใหม่มากกว่านะ คือตัดหัวชาร์จแล้วให้สายชาร์จทนๆมา
อืม อืม
เพราะว่าหัวชาร์จอันนึงเนี่ยเราใช้กันหลายปีมากเลย แล้วสายชาร์จอันนึงถ้าเป็นของเก่าเนี่ยบางคนแบบครึ่งปีก็พัง
อืม
ถ้าเป็นสายถักมันอยู่ได้นานขึ้น ผมคิดว่าเราซื้อหัวชาร์จอันนึงมาแล้วใช้ไปแบบห้าปีเจ็ดปี
อืม
แล้วก็อยู่กับสายชาร์จได้สักสามปี
ครับ
ผมว่าคนใช้ happy กว่า เพียงแต่ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมกูต้องไปซื้อหัวชาร์จวะ
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมก็จะต้องยอมรับว่าหลายคนก็มีมือถืออยู่แล้วนะครับผมเรื่องหัวชาร์จเนี่ยก็อาจจะมีกันอยู่แล้วแต่
ครับ ยิ่งคนที่ใช้ iPad Pro
อืม
กับ iPad Air ตัวใหม่
อืม
ก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันได้เลยครับ
จริงๆสายเรื่องหัวชาร์จอะราคาถูกๆมันก็มีเยอะค่อนข้างเยอะครับ
ใช่มีมีหลายยี่ห้อเลยครับเดี๋ยวนี้
อืม ใช่ครับ แต่ถามว่าโอกาสในการตัดสูงไหม
ผมว่าเยอะ
บอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตี๋โอเชื่อว่าตัดไปแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะรุ่นไหนอะไรยังไง อาจจะตัดทั้งสองรุ่นเลยไหม หรือว่าจะตัดเฉพาะรุ่นที่ไม่โปรอย่างเดียว อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึง หูฟังล่ะ หูฟังน่าจะตัดไหม
หูฟังผมว่าไม่ตัด
ไม่ตัดใช่ไหม
ไม่ตัดครับ ไม่ตัดนะ Apple น่าจะยังแจกอยู่ครับ
อืมนะครับ อ่า โอเค คิดว่าจะมี reverse charging แบบ wireless ไหม
Wireless
เพราะว่าเจ้าอื่นมีเยอะแล้วนะ
ผมว่า Apple ไม่ทำ
ไม่ทำใช่ไหม
ผมว่า Apple ไม่ทำครับ Apple Apple ชอบทำอะไรที่เป็นทางเดียวก่อน
อ่า
แล้วพอรู้สึกว่าคนทั่วไปใช้เยอะๆแล้ว แล้วอย่างที่เราคุยกันไปครับ ถ้าเกิดคนรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบถึงแบบอั้นสุดๆแล้วอ่ะ เขาค่อยปล่อยมาปลดล็อก
อืม
ปลดล็อกความรู้สึกคน
อืม
แล้วก็ผมว่ามันมันไม่จำเป็น เพราะว่า iPhone แบตมันก็ไม่ไม่ค่อยทนอยู่แล้วอะแม้ว่ารุ่น สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด
อืม
แบตมันจะทนขึ้นมาก แต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาไป reverse charge ผมก็ไม่ค่อยอยาก reverse charge อะ
อืม
เพราะว่าของเดิมมันก็ใช้ได้แบบ
นานๆอยู่แล้ว ก็แค่ชาร์จตอนกลางคืน
ใช่ แต่ถ้าเกิดเราไป
แต่
reverse charge เดี๋ยวมันจะไม่พอในหนึ่งวัน เป็นผมผมก็คงไม่ไม่ไม่โอเคที่จะใช้
อืม ผมมองว่าอาจจะมีโอกาสอย่างหนึ่งคือ คือด้วย wireless case charge ของ Apple มันก็มาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ AirPods ที่มันเป็น wireless charge อ่ะ ก็มาประมาณหนึ่งแล้ว อาจจะมีโอกาสได้บ้างที่อาจจะมีเน็บเน็บ reverse charge มาไหม ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ถามว่าเรื่อง user experience ก็อย่างที่จานว่าอาจจะใช้ได้ไม่เต็มวันนะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของวันเปิดตัวกันบ้าง มีกระแสข่าวลือออกมาแล้วนะครับผม วันเปิดตัวคาดว่าจะมาวันไหนนะครับ
เดือนหน้า เดือนหน้าใช่ไหม
เดือนหน้า
ตามตามข่าวลือก็คือเดือนหน้า
ตามข่าวลือคือเดือนหน้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม
อ่างั้นแสดงว่าผมก็ได้ยินมาเหมือนกัน วันที่สิบสาม
อ่านะครับผมซึ่งน่าจะตรงกับวันอังคารของประเทศไทยนะครับ
วันอังคาร คือผมอยากให้เปิดตัววันที่สิบสอง เพราะว่าวันที่สิบสามของประเทศไทยวันหยุด เราจะได้อดนอนแล้ววันวันรุ่งขึ้นไม่ต้องตื่นมาทำงานเช้าเช้า
อ๋อ นะครับผม ทางผมยังไงก็อดนอนอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่มี Apple Event นะครับ อดนอนทุกทีเลยนะครับผม
Apple Event เนี่ยผมอดนอนมาตั้งแต่
เหนื่อยเลยนะฮะ
โอ้ตั้งแต่สมัย iPod อะ
โอ้โห
ผมผมตามดูงานเปิดตัว Apple ตั้งแต่แบบอินเทอร์เน็ตยังต่อโมเด็มแล้วเราต้องแบบ
โอ้โห
เมื่อก่อนไม่มี live streaming
ใช่ไม่มี
เราต้องไปนั่งกด refresh ตามเว็บบอร์ดเอาครับ ว่าเว็บบอร์ดไหนมีคนที่เขาเข้าไปในงานแล้วเขาก็อัปเดตให้เราอ่าน
อ่า อืม อ่า ใช่ครับผม น่าจะวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถ้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คาดว่าวันที่ เจ็ด เราน่าจะเจอการ์ดเชิญละ
อ่า
จาก Apple ละนะครับผม มันจะเหมือนกับตัวของคราวที่แล้ว มันวันที่ สิบห้า ใช่ไหม เราจะได้การ์ดเชิญประมาณวันที่ เก้า วันที่ แปด นะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เหมือนกัน น่าจะใกล้ๆนั้นนะครับผม ก็
มีมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเออมีอะไร มีอะไรมั้ง
เรื่องราคา
อ่า ใช่
จะเท่าเดิมหรือจะแพงขึ้น ผมคิดว่าเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิม
ถ้าแพงขึ้นอย่างมากพันเดียว
ผมว่า
ต่อรุ่นแพงขึ้นพันเดียวเพื่อจะเปิดแกปให้สำหรับตัว iPhone 12 ตัวเล็ก
อืมฮึ
เพราะไม่งั้นถ้าเกิด iPhone 12 ตัวเล็ก กดลงไปจาก iPhone 12 ตัวใหญ่ มันราคามันจะมาชน เอส อี
ผม ผมมองว่าน่าจะไม่เพิ่ม เพราะว่าเพิ่มเคยจริงๆเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าเพิ่มอ่ะ มันจะมีปัญหานะในช่วงเนี้ย
ใช่ คือ คือผม
ปีนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปีที่คนอู้ฟู่นะ
คือผมคิดว่าไม่เพิ่มคือผมคิดว่าไม่เพิ่มเหมือนกันครับ เพราะว่า
อืม
Apple เขาขึ้นมาตั้งแต่ตอน iPhone สิบ สิบสิบ
ใช่
ไปแล้ว แล้ว สิบ กับสิบ
สิบ
เอส เท่ากัน
สิบ กับ สิบ เอส อ่าประมาณนั้น
เท่ากัน
ใกล้ๆกัน
แล้วก็สิบเอ็ด Pro ก็ไม่ขึ้น คือเขาขึ้นมาแล้วอ่ะ เขาก็คงไม่ขยับไปอีก
คือ สิบ เอส อ่ะ มันมากับ สิบ อาร์ และสิบ
ใช่
อาร์ จริงๆมันขึ้น สิบ อาร์ มันขึ้นจาก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เป็น สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
อ่า
อ่า ไอ้ตรงเนี้ยที่มันมีปัญหาแล้วมีปัญหาจนทำให้ Apple เนี่ยต้องออกโปรแกรมในการเทรด iPhone แล้วก็ลดราคาพิเศษอะไรไปช่วงนั้นน่ะทำโปร
แต่แต่พอเป็น iPhone สิบเอ็ด ราคาดี
ใช่พอกลับมาเป็น iPhone สิบเอ็ด กลับมาเหลือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยคนมา
คนซื้อโอ้
โอ้โห นะครับผม
ผมผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ Apple เขาน่าจะรู้แล้วว่า
ใช่
จุดราคาที่เขายังขายได้แบบขายได้เยอะๆ
เออ
แล้วคนไม่ยี้คนซื้อ
คนซื้อ happy เออ
happy น่าจะอยู่ตรงไหน
น่าจะอยู่ตรงไหน เขาน่าจะรู้แล้วล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมว่าเขาก็มองพลาด เขาคิดว่า iPhone เท็น อาร์ คนจะสนใจเยอะ ถึงแม้ว่าจะราคาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ พันสองพัน
ผมไม่รู้เขาคิดมาก่อนหรือเปล่าว่าพอขึ้นราคาเสร็จอะตอนโมเด็ม ห้าจี ราคามันจะต้องเพิ่ม
อ่า ไม่แน่ใจ
เพราะว่าตอนนี้ Android ปีนี้ที่ราคาสูงเพราะว่าเขาหยิบ ห้าจี มาใส่
ประเด็นมันอยู่ตรงตรงที่อาจารย์พูดเหมือนกันน่าสนใจตรงที่ว่า รอบนี้เนี่ย หน้าจอก็ โอ แอล อี ดี นะ ห้าจี เนี่ย แทบเขาบอกว่าตามข่าวลือทุกรุ่นเลยนะ
จะมี
ก็อาจจะเป็นที่เขาเซตไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
เซตไว้ตอนราคาเมื่อปี X R X เออเซตเซตไว้ก่อน
เซตเซตไว้ก่อน อาจจะเซตไว้ก่อนว่าตอน ห้าจี จะได้ไม่ต้องขยับราคา
อาจารย์พูดก็น่าจะถูก
คือผมไม่รู้ว่าเขาเขาเซตไว้ก่อนหรือเปล่านะแต่มัน
อืม
มันถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาเซตมาแล้วแล้วถ้าเกิดรอบนี้ราคาไม่ขึ้นมันก็เราก็ happy ก่อนแล้วไงเพราะว่าราคามันไม่ขึ้นแล้วอะ
อืม ใช่ คราวนี้ต้องมาดูกันละว่ามันจะขึ้นไหม พอพูดอาจารย์พูดอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่อาจจะขึ้นก็ได้ เพราะว่าเหมือนถ้าอันเก่ามันเป็นราคาเซ็ตที่เผื่อไว้ ห้าจี แล้วนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเซ็ตไว้เผื่อว่าออก
แต่ว่า
สิบเอ็ด ปุ๊บจะได้ขายดี <laughs> พอลดลงลดลง
แต่ว่า
สองพันปุ๊บขายดีทันที
อ๋อ ขายดีเลยไม่แต่ว่ามันมันมีเรื่องที่แบบยังไง
เออ
คราวนี้มันก็แน่นอนอ่ะคือผมกับตี๋โอซื้อแน่นอน
คือ คือยังไงก็จำเป็นต้องซื้อครับผม ผมยังไงก็ซื้อมาให้คนที่ดูchannel เรานะครับ มารีวิวให้ดูนะครับผม อันนี้ในเรื่องของราคา ในส่วนของจริงๆนะมันมีแก๊ปที่พูดถึงไอตัว iPhone สิบสอง mini ละกัน ขอเรียกว่ามีสิบสอง
ใช่
mini สิบสอง mini นี้ตี๋โอเชื่อว่าจะมาเก็บตลาดของ สองหมื่นสามพัน ประมาณราคา สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นไหมเพราะว่านี่หมื่นห้า
ผมว่า
เอส ซี หมื่นห้า
นั่นแหละผมคิดว่าน่าจะ
อาจจะสองหมื่นสอง
น่าจะประมาณเนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ไง ผมเลยบอก สองหมื่นสามพันมัน
อ่า
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็
แล้วก็สิบสองตัวใหญ่เป็นสองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นห้าเก้าร้อยไหม
อ่าสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสองหมื่น
สองสองหมื่นห้า
อ่า สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้น เพื่อจะแบบว่าไล่เป็นประมาณทีละ สองพัน สองพัน ส่วน iPhone สิบเอ็ด ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับผม
แต่สำ สำหรับผมแล้วยังไงผมก็ซื้อสิบสอง Pro
ก็น่าจะประมาณนั้น มันก็ยังมีแก๊ปที่ว่า เฮ้ย ถ้าซื้อ iPhone สิบเอ็ด อ่ะ อยู่ที่ สองหมื่น หรือจะเพิ่มเงินอีก สองพัน เพื่อให้ได้
ได้ iPhone สิบสอง
iPhone สิบสอง เป็นสเปคเดียวกันเลยนะ หรือว่าถ้าอยากจะเพิ่มค่าจอใหญ่ขึ้น ก็เป็น สิบสอง Max อ่า ถ้าอยากเพิ่มอีกล่ะ ให้มันแบบมีสองกล้องไปเลย สามกล้องไปเลยไงมัน
ซื้อ iPad ไปเลยดีกว่า
นี่ไงมันคือเป็น step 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 ไง ผมเชื่อว่าน่าจะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยมินินะ ราคาแบบน่าจะอยู่โซนๆเนี้ครับ สบายๆ
แล้วเดี๋ยว
ไหม <laughs> ถ้านักรีวิวไม่สบายนะครับ จ่ายตังค์ตัวเองทั้งนั้นเลยนะ เมื่อกี้เลยคุยกับอาจารย์ว่าผมจะทำสติกเกอร์อาตี๋รีวิวนะครับผม ผมอันไหนมารีวิวแล้วขายต่อเนี่ยจะแถมสติกเกอร์ให้นะครับ แล้วก็ลดราคาเลย กลัวคนไม่ซื้อครับผมกระตุ้นให้จะได้มาซื้อผมเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาสรุป
ยาวเหมือนกัน
มันมากแล้วก็วิเคราะห์กันแบบสำหรับคนที่ติดตาม Apple มานาน ได้มา sharing กันแชร์ไอเดียกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คอนเทนต์วันนี้เข้มข้นแน่นอน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยที่รอ iPhone 12 นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวแล้วก็
SUPERTOMMO ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณจานมาก
ไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามา ถ้ามีโอกาสเราจะมาเจอกันอีก
อ่า นะครับผม มาเจอกันอีกมาแบบนี้มันเข้มข้นมากนะครับสะใจกันมากเลยนะครับ เป็นนักรีวิวเหมือนกันได้มาคุยกันมันรู้สึกว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมด้วย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอแล้วก็จานพงศ์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ